ที่12เป็นสุพจน์นะครับก็เรือเราก็จะรวมทรัพยากรกันเกี่ยวเรื่องเรือแบ่งกลุ่ม พูดคุยหารือกันแล้วก็เช็คอุปกรณ์ซึ่งกันและกันว่าถ้าเกิดมีการติดต่อก็จะผ่านหัว และก็ทีมก็จะไปคุยกันนะครับในส่วนของการวางแผนในต่อไปผมก็จะเป็นผู้รับแผนแล้วก็อาจจะวิเคราะห์อะไรต่างๆหรือจะมาทบทวนผมก็จะมาคุยกับผู้ปฏิบัติโครงสร้างคือคำว่าทีม
ในฐานะผู้ดูแลพื้นที่เนี่ยทั้งวันนี้เรามีทั้งท่าน สารวัตรนะครับทางทีมสภ.ศรีสวัสดิ์ท่านนายกนะครับสอบตนะครับแล้วก็ท่านผอจังหวัดนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ขอเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมเองได้รายงานให้ท่านผู้ว่ารองผู้ว่านะครับทราบโดยตลอด
หลังหรืออาจจะขึ้นไปบนเขาหรือเปล่าก็คือเรา ไม่สามารถรู้ได้
ชิ้นใครชิ้นมัน
แพของคุกนี่คือ
ต่อเลยต่อ
ขออนุญาตสอบถามค่ะกรณีนี้เราจะไม่ search ขึ้นบนจากแพไปใช่ไหมคะบนฝั่งค่ะที่ทางเดินขึ้นไปได้
คนแบ่งทีม
ใช่ค่ะรู้เลยค่ะแต่มันเป็นมาก่อนหน้านี้แล้วเขาคงไม่มาคิดตั้งที่แพแล้วก็ขึ้น ก็เลยอยากจะให้แบบ
เกี่ยวเรื่องทีมเดินเท้าในพื้นที่เป็นภูมิประเทศแบบเขาแบบป่ามีอะไรที่เรื่องสิ่งที่เป็นอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อทีมปฏิบัติงาน มีสัตว์มีพิษมีสัตว์ป่าสัตว์อะไรอย่างนี้ไหมครับไม่ได้แบบว่ามันได้มีข้อ
ที่ทีมจะผูกเอาตามให้คนนำทางทีมละหนึ่งคน4-5 คน
สำคัญเพราะว่าการที่เราจะทำให้ sounder หรือโดรนใต้น้ำเนี่ยปฏิบัติการเนี่ยมันต้องเกาะกับทุ่นซึ่งเอาเรือไปเกาะพอเรือไปเกาะปุ๊บเนี่ยการเคลื่อนที่ของเรือถ้าเกิดเคลื่อนที่นี่
ทุกท่านที่
เราพูดอาจเราอาจจะอยู่แนวนี้ก็ได้ถูกต้องไหม ขึ้นอยู่ความลึกตรงนี้ต้องเกิน20 เมตร
ใช่ครับใช่ครับ ผมก็เลยมองว่าสมมตินี่จุดเริ่มต้นอยู่นี่ที่เริ่มก็คือไปขนานให้เป็นแนวเดียวกัน แล้วก็ได้ทุ่นที่ลึกของ
รถกับเรือเนี่ยเราอาจจะแยกภารกิจนะครับเผื่อมันอาจจะมีภารกิจแบบฉุกเฉินคือ safety หรือคอยคนไปต่างๆก็เดี๋ยวเราจะเรียกนะครับแล้วก็เราจะทำทุ่น ห่างจากแพเนี่ยประมาณ100 เมตรโดยประมาณนะครับหรือเดี๋ยวถ้าเกิดวัดทุ่นแล้วมันมีอุปสรรคในการทำงานวนกลับมาการใช้งานทางเรืออีกทีโดยการใช้ sounder search ไป search มาเพื่อวิเคราะห์แผนที่ในการทำงานระดับ2คือถ้าเกิดเจอ
หัวหน้ากำลังนำกำลังมาให้ค่ะ
<laughs>
รวมกันแหละ รวมน้ำ
พิเศษนะครับเป็นการโซน่าสแกน นะครับโซน่าสแกนต้องบอกว่าพิเศษที่ทีม โซน่าสแกนกำลังเตรียมจะลงเรือไปนะครับนำลงไปเพื่อจะเริ่มปฏิบัติเวลานี้นะครับ
คุยกันในทีมก็ได้นะคุยกันในทีมแบบว่าโอเค
มาอีกแล้วครับพระเอกตัวดี
ความชำนาญหรือ
ใครจำชื่อน้องได้มั่งครับ
ความทีมก็แบ่งหน้าที่กันภายในเรือ6 ลำวางให้ผมหน่อยว่าทุ่น4 ลำแล้วก็ เดฟ2 ลำส่วนเรือที่รับผิดชอบเรือตอนนี้ภารกิจของเราคือมีภารกิจทุ่นกับภารกิจ เรือทีมวางทุ่นถ้ามีการติดต่อประสานงานเข้ากองบริการมาก็เรือร่วมกตัญญูครับทีมวางทุ่นลำที่1ครับ